อ่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาอธิบายการทำภาพเพื่อหาระยะทางแล้วก็การกระจัดด้วยแอปพลิเคชัน Keynote นั่นเองนะ จากที่เราได้เรียนไปนะคะ ก็คือระยะทางกับการกระจัดคืออะไรเนาะ ระยะทางของเรานะ ถ้าสมมติว่าตรงนี้นะคะเป็นจุดเริ่มต้น แล้วก็มีเส้นทางนะคะ ที่จะไปหลายๆจุดนะ ประมาณนี้ หนูอยากจะเดินทางแบบไหนนะคะ บางคนก็อาจจะเดินลัด แล้วค่อยไปข้ามสะพาน แล้วก็มาที่ตรงนี้ ก็ได้นะคะ ถ้าเป็นอย่างนี้นะคะ เขาจะเรียกว่าระยะทาง เพราะฉะนั้นระยะทางคือความยาวที่เราวัดได้ เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็จะวัดตามนี้ ตัวย่อเราก็จะเป็นตัว S การกระจัดคือระยะห่างที่วัดในแนวตรงนะคะ โดยดูที่จุดเริ่มต้นและจุดสุดท้ายค่ะ เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นคือจุดนี้ จุดสุดท้ายคือจุดนี้ ให้หนูลากเส้นตรงมาเลย ตรงนี้จะเรียกว่าการกระจัดนั่นเองนะคะ แล้วก็บอกทิศทางด้วยนะคะ ว่าเป็นทิศเหนือ ทิศตะวันออก อะไรอย่างเงี้ยนะ เขียนให้เรียบร้อยนะคะ สัญลักษณ์ของเขาเนี่ยจะเป็นตัว S แล้วก็มีเครื่องหมายตรงนี้ ซึ่งเครื่องหมายที่เหมือนกับลูกศรตรงนี้นะคะ เป็นตัวบอกว่าค่าตรงเนี้ยนะมีทั้งขนาดและทิศทาง หรือเราจะเรียกว่าการกระจัดเนี้ยเป็นปริมาณเวกเตอร์ก็ได้นะคะ โอเคนะ คราวนี้ต่อไปนะ เราจะลองมาทำภาพนะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่น ถ้าวัตถุเนี่ยเคลื่อนที่จากจุด A ไปจุด B นะคะ เราจะมีการวัดระยะทางและการกระจัดได้อย่างไร คราวนี้ลองมาดูกิจกรรมก่อนละกันนะ อันนี้กิจกรรมเนี้ยเอามาจากในหนังสือเรียนนะวิทยาศาสตร์มสองนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการหาระยะทางนะ แล้วก็ระยะห่างระหว่างตำแหน่งสองตำแหน่งนะที่แตกต่างกันนะคะ ครั้งนี้เราก็จะใช้
แอปพลิเคชัน Keynote
ในการสร้างแผนที่ละกันนะ โดยกำหนดให้หนึ่งเซนติเมตรนะคะ เท่ากับหนึ่งเมตร แล้วก็มีการเขียนลูกศรนะแสดงระยะห่างแล้วก็ทิศนะคะ ระหว่างสองตำแหน่งด้วย ก็ภาพมันก็จะประมาณนี้นะคะ ซึ่งในการวาดเราก็จะมีในเรื่องของการทำ Animation ลงไปด้วยนะ แล้วก็เรียนลอง create เองนะคะว่าเออจากตรงเนี้ยเราจะสร้างสรรค์ชิ้นงานของเรานะคะ ให้ดูมีเรื่องราวได้ยังไงบ้างนะ ซึ่งในภาพนะคะที่อาจารย์เตรียมไว้ให้นะ หนูก็สามารถดาวน์โหลดภาพนะคะ ประกอบได้เลย หรือว่าถ้ามีเวลานะอาจจะหารูปใหม่เลยก็ได้นะคะ แต่คราวนี้ได้หาไว้แล้วคร่าวๆ ในหนังสือเนี่ยมันจะมีตำแหน่งนะคะของคนที่เดิน แล้วก็ตำแหน่งสถานที่ต่างๆเนี่ยมีทั้งหมดสี่ตำแหน่งนะ เราก็จะมาทำแบบนี้นะคะ โดยเราใช้ภาพที่มีตาราง เพราะว่าเราจะใช้อัตราส่วนค่ะ คือหนึ่งช่องเนี่ยมันคือหนึ่งเซนนะ โดยที่หนึ่งเซนน่ะให้เทียบเท่ากับสิบเมตร เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ เราก็มาทำ Animation ไปด้วยนะคะ เพื่อจะให้เห็นว่าวัตถุเนี่ยเคลื่อนที่ โอเค ก่อนอื่นเนาะในการทำนะคะ ให้เรียนเนี่ยมาเปิดที่แอปพลิเคชัน Keynote เสร็จแล้วมาดูที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะคะ กดไปที่เป็นหน้าว่าง พอกดหน้าว่างเสร็จแล้วนะคะ ให้เลือกรูปที่เป็น background ที่เป็นรูปตารางตรงนี้นะคะ ก็เลือกเลย คราวนี้พอได้แล้วนะคะ ให้เรียนเนี่ยลงมาตรงกึ่งกลางก็ได้นะคะ แล้วก็ล็อกภาพนี้ไว้นะ เพื่อจะไม่ให้เคลื่อนที่นะคะ กดที่รูปแปรงนะคะ แล้วกดที่ arrange หนูจะเจอคำว่าล็อกตรงนี้ให้กดลงไป ก็จะได้ละ เราก็จะไม่สามารถเคลื่อนที่ตรงนี้ได้นะคะ โอเค ต่อไปคราวนี้นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยวาดเป็นรูป ก็คือเป็นสนามหญ้าอยู่ข้างในแล้วกันนะ แล้วก็เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยม ก็ลองออกแบบดูนะคะ อันนี้เคยอธิบายไปแล้วในคลิปวิดีโอก่อนหน้าว่าเราจะวางแผนยังไงนะคะ ส่วนอันเนี้ยมันเป็นงานดิจิทัลนิดหน่อยนะ เพราะฉะนั้นมันสามารถ undo ได้นะคะ เราก็เอา Apple Pen นะคะ กดที่หน้าจอก็จะมีปากกาขึ้นมานะ คราวนี้ในการทำสีนะคะ แล้วแต่ชอบ บางคนจะชอบเป็นชิ้นงานที่เป็นสีเทียนก็ได้นะ สีไม้หรือสีเมจิกนะคะ ก็ลองดู อันนี้จะเป็นสีคล้ายๆกับสีโปสเตอร์ คราวนี้จะลองใช้เป็นสีเทียนละกันนะคะ สีเทียนกันก็จะเป็นพื้นถนนนะ คราวนี้จะเอาพื้นถนนแบบเป็นธรรมชาตินิดนึงละกัน ก็จะเป็นพื้นให้เหลือช่องไว้ตรงนี้สำหรับเขียนนิดหน่อยละกันนะคะ เราก็ลากเส้นไป เอ่อ ขนาดก็เลือกตามชอบ ถ้าเราต้องการจะขยับนะ หนูก็วาดอย่างนี้ ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ถ้าสมมติว่ามันโอเค copy เลย ก็วาง อ่า เราจะได้มาละ ส่วนอีกอันนึงเราก็จะเป็นกรอบก็ระบายสีตามชอบนะคะโอเคนะคะ อันนี้เราก็จะได้พื้นถนนมาแล้วเรียบร้อย คราวนี้นะคะ ตรงกลาง เราก็จะวาดเป็นสนามหญ้าแล้วกัน เราเป็นสนามหญ้าสีเขียวอ่อน สีนี้ก็ได้ ก็ไม่ต้องระบายเรียบมากเพื่อจะให้มันดูอาร์ตอาร์ตเป็นแฮนด์เมด อืม นะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อาจจะมีต้นหญ้าพุ่มไม้อะ พุ่มไม้ หรือจะเป็นตรงนี้เลยก็ได้ หนูก็ create ได้เลยนะคะ ลองสร้างสรรค์ตัวเองได้เลย ตรงนี้ก็อาจจะเป็นสนามหญ้าที่มีดอกไม้อยู่ตรงนี้ก็ได้ มีประตูด้วยก็ได้นะคะ หรืออาจจะมีดอกไม้ เป็นแบบดอกไม้อยู่ตรงนี้ หนูก็สร้างสรรค์เองได้เลยนะคะพอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเอาวัตถุเนาะมาวางให้เรียบร้อยนะ ก็จะมาเพิ่มรูปภาพนะ อันนี้ดูภาพมันจะโล้นไปนิดนึงเนาะ เราแอบเติมแม่น้ำให้เขาดีกว่า สีนี้แล้วกันนะ แม่น้ำนะ แม่น้ำอยู่ตรงไหนดี อยู่ตรงนี้โอเค พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราจะเอารูปมา อ่ะ จากรูปเนาะ เรามาวางสถานที่กันก่อนดีกว่านะคะ สถานที่จะมีทั้งหมด สี่ อันนะคะ ก็คือเป็นตู้ไปรษณีย์ เราเอาตู้นี้แล้วกัน พอเป็นรูปนี้ปุ๊บนะคะ จะเห็นว่ามันจะมีขอบขาวเนาะ ให้เรียนกดที่แปรงสี แล้วก็กดที่ image กด instant alpha นะคะ ปุ๊บ แล้วก็กดนิ้วลงไปเพื่อจะเอ่อให้สีขาวที่เราเนี่ยหายไป ปุ๊บก็เสร็จแล้วนะคะ จะอยู่ตรงนี้ก็ได้ หรือจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ โอเค ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเราจะมาเพิ่มเป็นรถโรงเรียนเนาะ รถโรงเรียนเป็นอันนี้แล้วกันนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ จะเห็นว่ามีสีขาว กดแปรงสี กด image แล้วก็กด instant alpha ปุ๊บ นะ กลับด้านนิดนึงนะคะก็จะเป็นกด arrange เสร็จแล้วก็กดกลับด้านตรงนี้ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นโรงเรียนนี่ โรงเรียนเราเลือกเป็นอันนี้นะตั้งอยู่ที่บริเวณนี้แล้วกัน ก็กดเหมือนเดิม กด image instant alpha แล้วกดอย่างนี้ อืม โอเค พอได้ตรงนี้แล้วก็อีกอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นไฟเขียวไฟแดง อ่า ไฟเขียวไฟแดงเราเอาอันนี้แล้วกัน ไฟเขียวไฟแดงอยู่ตรงนี้นะคะ เรียบร้อย คราวนี้เราล็อกภาพไว้นะคะ ตรงตำแหน่งนี้ไม่ต้องเคลื่อนที่ ก็กด select object ปึ๊บ นะคะ แล้วก็กดที่แปรงสี กดที่ arrange เสร็จปุ๊บกดล็อก เรียบร้อย ตรงนี้เราก็จะไม่ขยับแล้ว อันนี้ขยับด้วย อ่า เราเอาอันนี้ล็อกด้วยแล้วกัน เป็นตัวนี้ ปึ๊บ อ่า ล็อกให้หมดนะคะ อันนี้ก็โอเคละ พอได้อย่างนี้แล้วปุ๊บ เราก็จะมาใส่รูปคนแล้วล่ะ คนของอาจารย์เป็นขี่จักรยานแล้วกัน ดูรักโลกมากก็จะเป็นตัวนี้ อืม โอเคนะ แล้วก็กลับด้าน เพราะว่าเราจะให้เขาวิ่งไปทางนี้ อ่า คราวนี้ เอ่อ ยังมีอะไรให้เราสร้างสรรค์อีก ตรงนี้อาจจะ create เป็นสนามฟุตบอลไหมเป็นสนามบอลไปเลยเสร็จแล้วให้เรากำหนดจุดเนาะ เอาเป็นสีแดง สีแดงก็ได้ กำหนดจุดนะคะ จุดนี้ อ่า พอได้ตรงนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาเติมตัวอักษร กดมาที่ Basic นะ แล้วก็ Text นะคะ อ่า มันก็จะได้ตัวอักษรเป็น เราใช้เป็นตัว A แล้วกันนะ อยู่ อยู่ตรงนี้ก็ได้ A อันเดิม ถ้าขนาดเราโอเคละ ก็ Copy แล้วก็อันนี้มองไม่ค่อยเห็นอาจจะใส่สีขาว ประมาณนี้นะคะ เราก็จะได้ตำแหน่งทุกอันละเรียบร้อย พอเราได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำแอนิเมชันเนาะ เราจะให้คุณกิตินะคะ ปั่นจักรยานไปเนาะ อันแรกจะเป็นจาก A ไป B คราวนี้เราจะทำ Animation เนาะ ก็กดที่วัตถุแล้วกด Animate อ่า เสร็จปุ๊บ ให้มากดที่ Add Action Create Path นะคะ แล้วก็ลากเส้นปึ๊บ อ่า จะเห็นว่าคุณกิติปั่นเร็วไปเนาะ ก็มากดที่ตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ แล้วเลือกเวลา ให้เพิ่มขึ้นเป็น สอง วิ โอเค ได้ สอง วินาทีนะคะ เรียบร้อย เสร็จแล้ว คราวนี้เราทำต่ออีก ห้า จุดนะคะ ห้า จุด ก็ถ้าดูในหนังสือเนาะ อันนี้ก็จะเป็นข้อ สองจุดหนึ่ง นะคะ ก็ copy มาเลย พอได้อย่างนี้เนาะ อันนี้เป็นจาก A ไป B ใช่ไหมคะ ในหนังสือหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบหก เนาะ ข้อที่สองมันจะเป็นจาก A ไป C ค่ะ และย้อนกลับมา B โอเคนะคะ ต่อไปข้อสาม A ไป C แล้วก็ไป D โอเค ต่อไปข้อสี่นะคะ ข้อสี่จาก A ไป D เลย ลัดสนาม โอเค จาก A ไป D นะคะ ภาพสุดท้ายจะเป็น A ไป B C D และ E อ่ะ พอเราได้อย่างนี้แล้วเรามาทำ Animation ก็กดที่คุณกิติเหมือนเดิม แล้วกด Animate อ่ะ มาดู Create Path เนาะ เราได้ละ คราวนี้เราจะทำต่อใช่ไหมคะ ก็กดใหม่ Redraw แล้วกัน อันนี้จาก A ไป C ปึ๊บ กดดันแล้วกด Play อ่า อันนี้กดใหม่โอเค ได้ เป็นสักสี่วิอืม เอาคร่าวๆแล้วกันนะ จริงๆถ้าจักรยานกลับด้านได้ก็จะสวยเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น A ไป C แล้วย้อนกลับมา B boy นะคะ โอเค ต่อไปภาพที่สามก็จะเป็น A ไป C แล้วไป D เนาะ อืม ก็กดที่ Animate เช่นเดิม และกด Redraw Path นะคะ ก็เป็น A ไป C ปึ๊บ และไป D ปึ๊บ โอเค เรียบร้อย ก็สักประมาณสี่เนาะ อ่ะ กด Play โอเค เรียบร้อยนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นในการวัดระยะนะ ต่อไปคราวนี้เราลองมาดู เอ่อ ระยะทางกับการกระจัดแล้วกันเนาะว่าวัดยังไงนะคะ ในกรณีนี้นะ ให้นักเรียนเนี่ยเขียนระยะให้ด้วยนะคะ เป็นลูกศรแล้วกันเนาะ สำหรับคนที่ทำอันนี้นะคะ ตามในหนังสือเลยก็คือ สิบ เมตรนะ หนึ่งช่องเป็น สิบ เมตร เพราะฉะนั้นเราก็วัดเป็นแบบนี้แล้วกัน จากจุด A ไปจุด B จากจุด A ไปจุด B นะคะ กดไปตรงนี้ ตัวอักษรสักประมาณ สิบห้า ระยะทางนะคะ เท่ากับ สามช่องนะ อันนี้แล้วแต่รูปที่นักเรียนทำนะคะ ของอาจารย์มันจะเป็น สาม เนาะ เพราะฉะนั้น หนึ่ง ช่องเท่ากับ สิบ เมตร อันนี้ก็จะเป็น สามสิบ เมตร โอเค เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อย นะ เพราะฉะนั้นเราวัดแล้วเรียบร้อย ปึ๊บ สามสิบ เมตร แล้วก็อีกอันนึงนะคะ
ก็จะเป็นการหาการกระจัดนะคะ ก็ให้เรียนเปิดลูกศรมาใหม่เนาะ แล้วก็ทำสีนะคะ ให้กลายมาเป็นสีการกระจัด อาจารย์ขออนุญาตเอาเป็นสีชมพูแล้วกันนะคะ ก็จะได้เห็นความแตกต่างว่าถ้าสีฟ้าเนี่ยเป็นระยะทาง สีชมพูเป็นการกระจัดนะคะ เราก็วัดการกระจัดเหมือนเดิมนะ ก็จะได้ว่าการกระจัดมีสามช่องเท่ากันนะคะ จึงได้ว่าการกระจัดเท่ากับ สามสิบ เมตรนั่นเองนะคะ
โอเค ได้ละเรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือรูปแรกนะ เราก็จะวัดระยะทางและการกระจัดได้ละ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปรูปนี้เหมือนกันนะคะ รูปนี้หนูจะเห็นว่า Animation ของหนูนะจาก A ไป B และกลับมาตรงนี้นะคะ ระยะทางคือเท่าไหร่นะคะ ระยะทางคือเท่าไหร่ ก็จะได้เป็นสีฟ้าเป็นระยะทาง ก่อนอื่นเราก็ต้องมาเป็น อ่า A ไป C คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ ช่อง สิบ ช่อง ช่องละ สิบ ก็เป็น หนึ่งร้อย เมตร ต่อไปนะคะ อ่ะ อันนี้เอาสองอันแล้วกัน กลับจาก C กลับมา B นะคะ ตรงนี้ก็จะได้ เจ็ดสิบ เมตร โอเค อ่า ได้ละ ต่อไปก็จะเป็นการกระจัดเนาะ การกระจัดให้วัดจากจุดเริ่มต้นมาจุดปลาย เพราะฉะนั้นก็เป็น สามสิบ เมตรเท่ากันนะคะ สีฟ้าแทนระยะทาง สีชมพูแทนการกระจัด อ่า ส่วนของหนูแล้วแต่ว่าหนูจะเอาสีอะไร โอเคนะคะ ต่อไปมาเป็น A ไป C และไป D เนาะ ระยะทางก่อนละกัน ระยะทางก็อันเดิมจาก A ไป C อ่า ต่อไปอีกอันนึงก็จะเป็น C ไป D นะคะ อันนี้ใช้นิ้ววัดจากตรงนี้มาจุดนี้ โอเค ย่อก่อนเป็น สิบห้า ระยะทางเท่ากับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะ หกช่องก็เป็น หก หกสิบ นะคะ อันนี้ดูตามช่องที่หนูทำนะ ตัวเล็กไปเราก็อาจจะขยายได้ อ่า ประมาณนี้แล้วกันนะ เพราะฉะนั้นอันนี้จะได้ละระยะทาง
จาก เอ ไป ซี และ ดี
นะคะ อืม โอเค จะเห็นว่ามันทับ เพราะฉะนั้นเอาอันนี้อยู่หน้าสุด ปึ๊บ โอเคนะคะ อันนี้ก็คือจะได้แล้วว่าระยะทางเนี่ยมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบ นั่นเอง ต่อไปการกระจัดนะคะ การกระจัดรูปนี้ให้ดูจุดเริ่มต้นไปจุดปลายเนาะ จุดเริ่มต้นคือ A จุดปลายคือ D เพราะฉะนั้นเราลากจากจุดสองจุดมาเลยนะคะ นี่นะคะ จุด A ไปจุด D เอ่อ อันนี้เป็นสีชมพู ตรงนี้ก็จะเป็นการกระจัด อ่า อันนี้นับช่องเนาะ นับช่องนะคะ ตรงนี้ก็จะได้เป็น เอาเป็นว่าเราลากเส้นตรงนี้มาแล้วกันนะ ลากเส้นเฉียงมาก็จะเป็น เก้า สิบ สิบ นะคะ สิบ ช่อง ก็จะเป็น หนึ่งร้อย ต่อไปนะคะ อ่า การกระจัดได้ละ ต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อ่า โอเคนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรูปต่อไปเนาะ ลัดสนามเลย เพราะฉะนั้นก็ก๊อปอันนี้มา ก็จะเป็นตัวนี้เลย โดยที่ตัวนี้จะมีสองอันเนาะ คือการกระจัดหนึ่งและระยะทางด้วย เพราะว่าจุดเริ่มต้นและจุดปลายอันเดียวกัน ระยะทางเท่ากันกับการกระจัด เพราะว่า จุดเริ่มต้นและจุดปลายจุดเดียวกันนะคะ ระยะทางเท่ากับ หนึ่งร้อย เมตร ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ A B C D E และจุด A อืม โอเค ประมาณนี้นะคะ ปึ๊บ A ไป B ก่อน แล้วมา C แล้วก็มานี้ อ่า เพราะฉะนั้นเอาระยะทางก่อนนะ ระยะทาง ระยะทางก็จะเป็นตัวนี้ A ไป B เนาะ สามสิบ แล้วก็ B ไป C อีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อีก เจ็ด ก็เป็น เจ็ดสิบ อ่า แล้วก็มาเป็น D ไป E ก่อนละกัน D ไป E ซึ่งมันก็คือ หนึ่งร้อย เมตร นะคะ แล้วก็ด้านนี้ขอกรอบอันนี้แล้วกัน ก็จะเป็น หกสิบ แล้วก็ฝั่งนี้เท่ากัน ชึบ อ่า อันนี้มาหน้าสุด ปึ๊บ โอเค เราก็จะได้ละ อ่า เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็จะได้ละ การกระจัดล่ะ การกระจัดไม่มีนะคะ เพราะว่าจุดเริ่มต้นคือ A จุดปลายคือ A เพราะฉะนั้นจะไม่มี ตอนนี้เพื่อความสวยงามเนาะ เราก็จะให้เขาเนี่ย โผล่มาสุดท้ายแล้วกันนะคะ อันนี้ อ่า ก็ select object ปึ๊บ ทำเป็น animation เดียวกันแล้วกัน ก็กรุ๊ปเลยนะคะ กรุ๊ปเสร็จปุ๊บทำ animation animation นะคะ ให้เขาโผล่มา อันนี้หนูเลือก animation ตามชอบเลยนะคะ อันนี้แล้วกัน อันนี้ดูดี อ่า โอเค เหมือนอะไรก็ไม่รู้ แล้วเสร็จปุ๊บกดที่ปุ่มสามปุ่มนะคะ เพื่อจะให้อันเนี้ยมันมาหลังจากอันที่หนึ่งก็กดอันนี้ อ่า มันก็จะเป็น animation แนวนี้ค่ะ นี่ประมาณนี้ โอเค อันอื่นทำเหมือนกันแล้วกันนะ อ่า ก่อนอื่นให้ ให้กดที่ Object ก่อนเนาะ แล้วก็ Select Object นะคะ ทั้งหมด Group Group อ่า แล้วทำ Animation ทีเดียว โอเค เป็น Add Built In ปึ๊บ อันนี้ น่เรียบร้อย กดปุ่ม กดปุ่มสามปุ่มนะคะ เพื่อจะบอกว่าให้มัน after โอเค อ่า ประมาณนี้ อันนี้เหมือนกัน อันนี้ก็กดที่ลูกศรทุกอันและกรุ๊ปปึ๊บ และทำ Animation เพื่อจะให้ build ปึ๊บ โอเคนะคะ เรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะได้ระยะทางในการกระจัดด้วย Keynote แล้วนะคะ โอเค คราวนี้เราลองมา Export เนาะ Export เพื่อจะให้มันเป็นไฟล์ Animation อ่ะนะคะ มา Export ไฟล์เนาะ ก็จะมากดที่ปุ่มสามปุ่มนี้ กด Export ไฟล์ zip ก็เป็นสไลด์ห้าแล้วกันนะคะ อ่า ทีละสไลด์ กดแชร์ เซฟโอเค คราวนี้เราลองกลับไปดูที่ Camera Roll เนาะก็ประมาณนี้ค่ะ คราวนี้ถ้าอยากจะทำเป็นวิดีโอก็เดี๋ยวมาทำกันในชั่วโมงแล้วกันนะคะ อ่า ก็จะได้งานจริงจังมากเลยนะ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวมาพบกันในคลิปถัดไปเกี่ยวกับเรื่องของการหาอัตราเร็วแล้วก็ความเร็วแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ